เคียงด้านหลังด้วยเคียงด้านหลังเคียงด้านหลัง
หางยาวหางยาว
อ่า ให้มันได้สู้
ตัวนี้ด้วยนะ
เคียงด้านหลังเลยเคียงด้านหลังเลย ใส่ตรงนี้ตัว อ่าเดี๋ยวรอสักแป๊บ นี่นะครับทุกคน
อ่า สองตัวสุดท้ายก็กรอบๆเนาะ
อ่านั่งดูปลากัดกันนะครับวันนี้นั่งดูปลากัดกันทุกคน
เปลี่ยนน้ำใหม่ปลามันคึกนะแปลกๆ
เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับทุกคนปลามันก็คึกนะครับตอนนี้
จากไปสงขลาไม่ได้ดูมันนะเอาวันนะ ผอมลงเยอะเลย
คึกจัดนะครับไอนิโม่คึกจัด
นี่ อยู่ไม่นิ่งเลย ดูดิตะเกียบยาวมากตรงนั้น
เอาเอาตัวนี้ออกดีกว่า
อะไร
เอาเอาตัวตะเกียบยาวมาแทรก
ตะเกียบยาวใส่ในนี้เอาอันนี้ออกนะ
เออเอาตะเกียบยาวมาใส่
ตะเกียบยาวซ้ายหรือขวาหางสั้นกับหางยาว
อันไหนก็ได้เอาตัวที่แพ้
หางยาวนะ
เอาใส่ในนู้นด้วยเอาใส่ในในอ่างด้วย
โอเค ตัว ในนี่เหรอ
เออใส่เข้าไป
เนี่ยวิธีบดจะทำเนี่ย
เออ
ให้มันสู้ เคียงกับตัวนี้นะ ปลาอ่อน เขาใส่มันแล้วมันไม่สู้หรอก
สู้
มันไม่สู้กับตัวอื่น คึกจริงนะเนาะมันอยู่ไม่นิ่งเลย
เห็นดู เพิ่งเปลี่ยนน้ำปลานะทุกคน อ่า
นีโม่ก็จะคึกแปลกๆหน่อย
นีโม่คึกจริงนีโม่
มันอยู่ไม่นิ่งเหมือนปลาที่เพิ่งช้อนได้เลยนะ โอ้โห นะนะ หางใบพลูใช่ไหมวะ เหลี่ยมแหลม
นั่งดูปลากัดนะทุกคนสบายใจ ดูไล่ไก่นะ
ใส่ตัวเกียร์ลงไปนะ ตัวมี ลอยไหม
ลอยเดี๋ยวต้องใส่น้ำเพิ่ม
น้ำมันน้อย ลองอันนี้ดูอันนี้น้ำมันน้อย อ่า สีมาแล้วตัวนี้สีมาแล้ว จากถอดสีอยู่เมื่อกี้นี่ พอแล้วพอแล้ว
ให้ทุกคนได้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวให้สีมันมาก่อนตอนนั้นนะ
ใช่สีมันยังไม่ค่อยมา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มาแล้ว
น่านน่าน
มาแล้วไม่เป็นไรน้องมาต่ะคุยได้ไม่เป็นไรวันนี้ทำคลิปประกาศนั่งดูเฉยๆ มากินในห้องนะครับ
มันออกตัว โอ้โหน้ำสะเทือนหมดแล้วตัวเรือ
ไอ้นีโม่ไอ้นีโม่
นีโม่นี้อยู่ไม่นิ่งเลย
งั้นลูกยี่ห้าไหม
อันนี้ห้าสิบ ลูกยี่ห้าอยู่ในนู่นหมักน้ำอยู่ อายุยังน้อยอยู่
หม้อนี้สียังไม่มาดีตกใจ อ้วนจังหม้อนี้
จริงอะแหละ
มันอีกเกล็ดปลองเหลาอะไรปะนั้นกินเยอะ
บดบีบเต้าหู้มันต้องขี้เล็บนี่
เออโอ้โหขี้เล็บอะไรของเธอเหลือเยอะแยะ
เมื่อวานบีบเยอะวันนี้เลยบีบนิดเดียว สังเกตนะป้าพอมันกินลูกน้ำมันงับหัวนะ
อืม ไออาเนียมันลงสู้แล้ว ไอ้นั่นไอไอชูก้าไอไอชูก้า ข้างๆกันเป๊ะเลย
นี่เดี๋ยวก็ดูนะคืนนี้เดี๋ยวกัดฟองเต็มเลย
แน่นอนมันบายใจเลย
อืม เนี่ยทีหลังเปลี่ยนน้ำแบบนี้นะบ๊วนปลามจะได้อยู่สบาย
เย็นไปทั้งวันเลยนะเปลี่ยนน้ำวันเดียว ดูพวกนู้นกันปกติอยู่นิ่งๆแต่ด้านล่างอะวันนี้มันว่ายขึ้นด้านบนนั่งอะ เอาละเอาละ
เดี๋ยว
ถ้าใส่คู่กับไอ้ตัวนี้นะมันแน่นอนเลย
ใส่พวกตัวไหน
คู่กับไอ้ตัวนี้
ใส่เลยใส่เลย
แล้วไอ้ตัวนี้ใส่ในไหนอะ
เอาออกไปเอาออกไป เบาๆเบาๆเดี๋ยวขวดแตกเบาๆตั้งไอ้ชิดเลยชิดด้านหลังไปเลย
ไปเขาดูนะ หานั่นนั่นเอาแล้วนะ น่า
รู้สึกว่า แป๊บนึง
ต้องเลื่อนช้าๆหน่อยเดี๋ยวปลามันตกใจ
ป๊าป๊ามัน ป๊าป๊าจะให้ผสมเหรอ
ไม่
ทำไมมันมีตัวเมียอยู่ด้วย
ทำให้มันคึกนี่แหละตัวผู้นี่ นั่นนั่นนั่นเห็นไหม สู้แล้วเนาะ นี่ ลูกป๊าป๊าดูสินะลูกหม้อยังไม่สู้เลยกับลูกห้าสิบ
ลูกหม้ออิ่มมันว่ายน้ำไม่รอดลูกหม้อ
อ้วนเลยเนาะ
ยาย
ตัวอื่นยังกินนิดเดียวไอ้ลูกหม้อนี้กินมากตาย
นี่บอกได้
อาหารเม็ด
บอกว่าอย่าตัว ก็ไม่เอา มัน มันจะอยู่ที่
นั่นนั่น
อยู่ที่กว่าน้องที่กว่า
อืม
มันต้องไปห้อง
พอมันแบบมันสู้มากๆนะตะเกียบมันจะงอใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่
เอาจับ ไอ้ที่จะเป็นที่ทำ ก็บอกให้สิบวัน
นั่งดูปลากัดสบายใจนะทุกคนนั่งดูเรื่อยๆนะครับสบายใจดีครับ หลังจากเปลี่ยนน้ำเสร็จเราก็จะทำแบบนี้เนาะ เราจะทำให้ปลากัดมัน
คึกกว่าเดิมอ่ะเพราะว่าถ้าเปลี่ยนน้ำมันจะไม่ค่อยปรับสภาพอะ
มันคึกกว่าเดิมนะครับ อืม
แบบนี้มันมันปรับง่ายขึ้นนะ
บุญไปสั่งน้ำมูกก่อนไป
ฮะ
ไปสั่งน้ำมูกก่อนไปไม่ต้องนั่งซื้ออยู่ไป หอมดีก่อน นี่ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนี่ ที่จริงมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าเข้าเฟรมกล้องได้แค่นี้นะทุกคนนะ นี่เข้าเฟรมกล้องได้แค่นี้นะครับ ชอบตัวไหนก็ดูกันเอาเอง
อันนี้บอกชาลิชอบ ไอ้อันนี้นะ
นี่ถ้าเป็นมุมกว้างก็จะประมาณนี้ทุกคน อ่า ดูกันเรื่อยๆนะครับดูกันเรื่อยๆ
สบายสบาย
ในนี้ก็จะมีเป็นปลากัดแฟนซีลูกปลาหม้อแท้
ไปด้านหลังนะ
นะครับลูกห้าสิบ ลูกห้าสิบ
ด้านหลังห้าสิบอะ
เออ
สู้แล้วมัน ด้านหลังลูกห้าสิบ
มีตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้
ลูกห้าสิบก็สู้
แต่มันแพ้นะแต่มันยังไงมันก็สู้นะ
อืมเอาเงียบๆนั่งดูไป
นี่ครับ
พูดคุยเลยคุยในกล้องเลย
คุยว่าอะไร
ยังไง
คุยว่าอะไรหรอ
ไม่ต้องพูดก็ได้แล้ว
มาพูดอะพูดว่าอะไรดิ
เดี๋ยวคนแนะนำชื่อมาแล้ว
ที่ก็แนะนำนี่กูก็ไม่ได้ตั้งชื่อแต่ตัวที
น้องตั้งชื่อได้สองตัวเอง ลองน้องน้องตั้งชื่อตัวเมียได้สามตัวแล้ว เอาไหม เริ่มเลยไหม
อันนี้ชื่อ
อาเนีย ตัวนี้ชื่ออาเนียค่ะตัวนี้ชูก้า แล้วก็ไอตัวเมียฝั่งนี้นะคะ เป็น โกโก้ค่ะ
อันนี้ชื่อว่าอะไร
ทำไมมด
ผมจะตั้งชื่อ
เราตั้งเราตั้งชื่อไว้ตั้งนานแล้วตั้งแต่มัน ตั้งแต่มันมาแล้ว
นี่ทุกคนเห็นลูกห้าสิบไหมหลังตัวหม้อ นี่ตัวนี้ อันนี้ตัวผู้นะทุกคนที่มันกินเยอะเฉยๆ
มันกินเยอะ พุงมันก็เลยป่องนะคะ
ตามธรรมชาติของมันแหละกินเยอะ
แล้วก็
ๆว่า
ตอนที่มันอยู่ใน บ่อของปลากัดไอไอตรงนี้ แล้วมันกินอะไรอ่ะ
ลูกน้ำดิ
ถ้ามันไม่มียุงเหรอตรงนั้น
มีแหละ ไม่ก็มันกินรากต้นนะ รากต้นไม้อะไรอย่างนี้ มันจะมีไม้จี้อยู่นะทุกคนแต่ว่ามันถ้ามันคึกมากๆกันมันจะสู้ไม้จี้เราเอาได้
มันน้องไม่ไหวหรือเปล่า เอาเราไปซื้อ ให้ให้ให้มา ให้ให้มาม่าไปซื้อเลยมาม่าตัวจะมาแล้วแต่
บ้านถึง
ไม่จอดมาม่าอยู่บ้านถึงนู่น
นี่ เนี่ยทำง่ายๆเลยไม้จี้ปลากัด
รถ
อันนี้ก็คือผมนี่จะใช้จักรยานตรงนี้นะ
รถปลาปลาปลาเอ๋มันปลาเอ๋
จะใช้อ่าที่อุดลมจักรยาน
แล้วเป็นรถปลาเอ๋
ไม่ก็ของอุดลมรถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ใช้แล้วนะทุกคน
มันเหลือได้แล้ว โอเคไหม
เป็นแบบนี้
มันมีบ้านปลาเอ๋ ปลาเอ๋อืมมีมาม่า ไอไอ เอาแต่
อันนี้ชื่ออะไร
ไอนี่
เออตัวนี้ชื่ออะไร
ชูก้า
ไม่ใช่ตัวเหลืองดิ
ตัวเหลือง อืม
ไม่ต้องตั้งเหรอ yellow
บับ
bumblebee
เออเหลืองเหลืองผสมแดงได้เท่าไหร่
เหลืองแดงไม่รู้ นี่นะทุกคนเห็นไหมมันก็จะคึกขึ้นเรื่อยๆนะ
มาดู
มากทำไมอ่ะ
นี่
นี่ไงลืม มันมืดๆเนาะ
อืม
ไอตัวนี้ ไอตัวนี้นึกนึกออกแล้วว่าชื่ออะไร
ปลาโกโก้นะ
เอาดูก่อน
นั่นแหละ
ก่อนกัน
นี่นะทุกคนถ้าน้ำในขวด ขวดนี้อะเยอะใช่ไหมปลาแล้วน้ำในโหลมันจะสูงประมาณเนี้ย แต่ถึงถ้าน้ำมันน้อยขวดจะลอยนะ
ใช่
มันน้ำหนักมันน้อย
แต่ถ้าน้ำมันมาก มันจะ
เห็นไหมป๊าป๊าจับตอนแรกสีเนื้อเนื้อเนี่ยตัวนี้
ทุ่ม มันจะทุ่มลงไป
อ่าโอเค
แดงแป๊ดเลย
ไว้เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ลุงดูใหม่นะ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ